สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff นะคะ ก็ช่วยหนุนตลาดค่ะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ค่ะ ราคาทองคำนะคะก็ทรงๆตัวค่ะ ประคองตัวเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้นะคะ หลังจากมีความคืบหน้าในการเจรจาการแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff ค่ะ อีกทั้งการปรับขึ้นของราคาน้ำมันนะคะ หลังจากกองทัพอิหร่านจะซ้อมรบที่ช่องแคบออสมุสภายในมีนาคมนี้นะคะ ในมีนาคมปีหน้านะคะ ก็ช่วยหนุนให้ราคาทองคำปรับขึ้นอีกทางหนึ่งค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะในช่วงใกล้เทศกาลหยุดยาวนะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ ก็ทำให้ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบางค่ะ อาจจะส่งผลให้การปรับขึ้นของราคาทองคำเป็นไปไม่ได้มากนัก และอาจจะมีการขายทำกำไรในทุกๆแนวต้านได้นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ก็จับตาดูแนวรับสำคัญนะคะ ว่ายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า หรือเปล่า ถ้ายังยืนเหนือนะคะ การ rebound กลับขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และทะลุกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็เป็นไปได้ค่ะ โดยในคืนวันนี้นะคะ มีดุลบัญชีสะพัดนะคะ ไตรมาส สาม รวมไปถึงดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยประกาศออกมานะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะคะ คาดการณ์ว่าตัวเลขทั้งสองตัวนี้จะปรับตัวดีขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และกดดันราคาทองคำต่อได้นะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไปอย่างที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ไว้หรือไม่นะคะ ทีนี้ถ้ามองจากภาพกราฟทางเทคนิคในระยะสั้นในราย สี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเส้น Stochastic นะคะ อยู่ในโซน overbought แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาในช่วงที่ทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า แถวนี้นะคะ ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็อาจจะมีการย่อตัว แต่อย่างที่บอกค่ะ เนื่องจากสัญญาณนะคะ ดูดีอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดไม่ปรับตัวลดลงกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็นหลักหรือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะ ก็อาจจะมีแนวโน้ม rebound กลับขึ้นมาได้ทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และทะลุผ่านไปได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ โดยรวมๆแล้วนะคะ ราคาทองคำยังอยู่ใน downtrend line ค่ะ ดังนั้นถึงราคาปรับตัวขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ยังอยู่ต่ำกว่าบริเวณ downtrend line นี้นะคะ ซึ่งถ้ายังไม่ผ่านไปได้แนวโน้มเชิงลบในระยะกลางก็ยังคงมีอยู่ และการปรับลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย ปลายๆก็ยังคงเป็นไปได้ทุกเมื่อนะคะ ดังนั้นก็ต้องจับตาดูให้ดีว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไปในลักษณะใด อาจจะเป็นกรอบสามเหลี่ยมเช่นนี้นะคะ และรอการเบรกก็เป็นไปได้ค่ะ ทีนี้นะคะสัญญาณจากภาพรายวันดูเหมือนจะ rebound ขึ้นก็ต้องรอดูนะคะว่าจะ rebound ได้ระดับใดค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า การปรับขึ้นจะขึ้นไปได้ถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หรือไม่ ถ้าผ่านไปไม่ได้นะคะร่วงลงมาก็เป็นไปได้ค่ะ ในช่วงนี้ให้ trading กันในในกรอบกันก่อนนะคะ เนื่องจากยังไม่ใช่เห็นขาขึ้นหรือขาลงอย่างชัดเจนนะคะ ก็ต้อง trading กันในกรอบไปก่อน แต่วันนี้ยังให้แนวโน้มในเชิงบวกที่มากกว่านะคะ โดยมีแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า และแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ